พ่อจ๋า
จ๋า
ค่ะอีหลาน้อยกะเสียงอ่าแมบแมบนิดนึงด้วยค่ะเพราะว่าอีหลาดังแมบ
โอ้ย อีหลาว่าสบายครับว่านะตั้งแต่เป็นไข่มาจังไดพี่น้องเสียงสีแตกสาวแล้วเพิ่นกำลังสิเป็นสาว นะครับผม กำลังสิเป็นสาวแล้วน้องอาอายสกุณาพรตะวัด บอกซอยผมเนี่ยไปหอดล้างห่านเฝ้าอาบน้ำไปแต่งหน้าจังไดมันเป็นเลนเสยเดือกับเด้งดึงบ่มาจากอย่างเนี่ย
ก็มันม่วนเนาะพ่อ
น้ำหาลูกว่าพ่ออาอายไปไหนน่ะทำไมยังไม่เห็นแต่งหน้าแฟนคลับมาหาหลังเวทีลูกเจ้าอยู่เด้งดึงผุนพะนะ
พูด
แล้วก็โดดดงดงดงน้องอยู่โอ้ย หันบอซ่อมกับบอลูดอกว่าเขาเป็นนางเอกน้อยครับพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องเขาถามมาน้องอาอายอายุจักปีแล้ววะสั้น
อายุสิบสองปีค่ะ
สิบ
สิบสอง
สิบสองปีอยู่ตอนอยู่
สองปีแล้ว
วันที่เท่าไหร่นะ
อ้าว
อ๋อ
ลูกบักห้าเดี๋ยวบ่หูจักวันวันเกิดจากของบ้านนี่
พ่อด่าตัวเองอ่ะ
อ้าว
<laughs> อ่ะขอบคุณนะครับสยามวิสโก้นะครับสินค้าดีราคาถูกโปรโมชั่นดีๆครับต้องยกให้สยามวิสโก้เซลนะครับสำหรับพี่น้องนะครับราคาพ่อค้าแม่ค้าของเฮานะครับที่ต้องการสินค้าดีมีคุณภาพราคาถูกต้อง
วันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบผู้ใดอยากได้สินค้าพ่อค้าแม่ค้ามาลังขนเอาเลย
ยุใส่ ยุนี่ดิ
แมนที่แรกกูก็ว่าสิเป็นวาล่ำหรอกกูว่าสิขายของกูสิขนเมียน้ำอยู่อยู่นี่
มันกะสิสม
กะสมาขายถือพวกกระดอกกระเดียแถวว่าย่านเก่งตี
<laughs> เอา
ขายถือถือแม่ไก่
สโลแกนกันยังบาไว้ย้อนเด
วางไหน
ประหยัดงบจบที่วิสโก
ปาดสวดๆให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับ
อุ้ ย สวัสดีค่ะ
ของถูกมาก
ครับผม
นะครับ และที่สำคัญมีคอนเสิร์ตไม่พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆเลย
แม่นครับ
นะครับรู้สึกว่าเห็นป้ายอยู่ข้างหน้าพี่โตโน่ก็มาแล้ว
โอ้ละ มาละ
หมอลำระเบียบวาทศิลป์ก็มาแล้ว
ครับผม
มันนี่กับเบิ้งณเดชน์ไปก่อนนะครับ
โอ้ยณเดชน์พะนะ
อะ
อันนั้นณเดชน์คุกิมิยะ
เออ
อันนี้ณเดชน์ทาโกยากิ
อันนี้หมอลำนมหัวหน้านมผู้สกปรกเนี่ยว่านกพงศกรเนี่ยว่าไหม
อีหลาบอกกับพี่น้องอีกขอบคุณที่ว่านำใจพี่น้องอีกแล้ว
ค่ะอีหลาขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพง จากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนนะคะ
เนาะตาสดๆอีหลาหน่อยแน่
เจ๊ไหวไหม
ไม่ไหวไม่ได้กลัวไม่ได้ค่าตัว
น้องแพรวน้องแพรว
เออ
ค่ะ
ขนาดไหวก็ยังจะไม่ได้เลย <laughs> เอา
อาอาย ไปถ่ายกับคุณยายสิลูก อืมมื้อนี้บอสหนุกับมาแต่เราบ่ได้ขึ้นเวทีครับพี่น้อง
อ่าย่าหนูหน้าแหล่ค่ะก็เลยไม่กล้าขึ้น
ขึ้นมาแม่แม่ บ่ต้องเป็นห่วงเขามีไฟอยู่ มันแหล่บางในเดียวนาเลยพี่น้องเห็นก็จะ อิบเอาไม่แม่มึงอิบ
ใส่เสียปัจจัยสีขาวบ่ได้งำนาเบิดบ่ได้เอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว้า
เอา
บอกขึ้นเวทีบอกยากยากมันเพิ่นย่างไปสุยพนักงานห่างว่าสัน ว่ามันที่สูตรวิญญาณเขาออก
เดี๋ยว
ฮะ
เขาเจ้าจ้างไผ
จ้างนกพงศกรครับอาไอ โอดฉลองไส้เพียวธิดา
ว่าได้จ้างกู
อ่า มา
ฮะ
สีแบงอยู่ไหม
เออใครอยู่ขัน
อีไฮละไหม
บ่แม่แกเด็กกูโยฮอดมีฮอดไม่เฮาได้นี่ไม่วงเฮาได้นี่เอามามาเบิดได้นี่
อีหลีติ
อือ
เอาไม่เฮาติ
อือ
วิสะเพาะมันมวนคักละเนาะ
<laughs> พี่ก็ว่าไปเนาะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับที่ มารับชมนะครับในมือนี้นะครับและก็ขอบคุณทางห้างสยามวิสโก้โฮเซลด้วยนะครับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหคครับมาทำการแสดงนะครับให้พี่น้องได้เบิ้ง
ครับ เดี๋ยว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 อย่าฝ่าลุกแม่ไปใส่ นั่งเอาไปใส่อยู่นี่ เอาเจ้าสิบัด สิมาคืนบันสุดท้ายเท่เดียวที่นั่งมาตะโดนโดน
เออ แมน
คือสิเมียกับสิลูกเมียรถติคือจังไหนอย่าเฝ้าไปห่วย ซื้อบักสมบักแสวละไปอย่าจังไป
มักเซล
ซื้อหลายแล้วพะนะ
เป็น มาไปเข่า มาแล้วเฝ้าไปยังหนึ่งทุ่มหนึ่งก็ได้ตัวเข่าไหม
ผัวสิขา
โอ้ยจะเป็นเนาะคือสิลูกกับลูกต้อหน้าต้อตากันไปรวด
เออ ครับกับ
ไปยังไปเยี่ยวติเอาไปสัน
อ๋อ <laughs> ยังบ่แล้วอยู่ขอบคุณนะครับนี่คือกิจกรรมของห้างที่หมอลำขึ้นห้างนะครับเพื่อนบอกว่าหมอลำขึ้นห้างขอบคุณผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับที่ให้โอกาส
ใช่ครับ ใช่ครับ
หมอลำเสียงมีหกสดๆให้เพื่อนแจ็คเทียนนะครับพี่ครับขอบคุณที่จัดสรรงบนะครับมาให้หมอลำเสียงมีหกนะครับเพื่อนขอมือแล้วขอแล้วขออีกเพื่อนอยากให้มานะครับ
อ่า
นะกะขัดมากกับจังสี่แหละครับแต่ละคนคือบ่ได้รับบ่ได้นอนพอมื้อเช้า
พี่น้อง
ล่ำสอดแจ้งยบันขามเลี้ยงสารคามครับหลักมาเลยจริงๆนะครับ
ส่วนสีเดมาจะว่าผิดกันครับบอสนกกับบอสนุ
<laughs>
ผมบอกว่ารับเฮ็ดหยังมันงานกลางเว้นพุ่นหนึ่งเขาล่ำสอดแกงแม่นแล้วเจ้าของบ่ได้ล่ำ
ก็จะเหมือนกูนอนหน่อยนะขัน
รับงานให้แล้ว
เออ
รับเรียบร้อยแล้วว่าสันว่าผมก็เลยว่า
เออ เออ
ไปทนตัวสัน
<laughs> บ่มากกับว่าไรพี่น้องเพิ่นกระทา
อาย ครับ
แม่นบ่พี่น้องแม่นบ่ครับ ครับ
ถ้าเฮาติ
ฮะ
ถ้าเฮาติ
เพิ่นถาเบิ่งกู
กับบ่ว่าอันอื่นไปแน่เนาะระเบียบระหยังกับบ่ว่าไปพุ่น
โมเมนมึก มึกเสล็ดมึกเสียมาเล่นมุกแบบบ่ได้คืนดิบ่ได้ดิ
มานี่
ไผ
อีลิงมานี่
หนูเห็นคุณพ่อกับคุณย่าด่ากันน่ะ
โอ้
<laughs>
ยทำเป็นแล้วเถอะมาอยู่หลังห้านว่ากัดหมูว่าสัน
เออ เออ
อยู่ใสบอกพี่น้องหรือบ้านเกิดอยู่ใส
อยู่อ่ากะอหย่าง
เอ้ยตะบันเจ้าของกับว่าจืออยู่อีก
หนูเบอร์
ลูกจะได้มาปึกคือพอ
หนูอยู่อำเภอ
<laughs> ยุโกสุม
อำเภอโกสุมพิสัย
ใช่ค่ะ
ของดีอำเภอโกสุมคืออะไร
ลิงค่ะ
ลิงเป็นหน้าตายังไง
พี่อีฟค่ะ
<laughs> หนูนี่แหละหนึ่งสองสาม
ใส่เห็นไหมกันนะลูกเพิ่งขึ้นตัวมือพอเพราะท่านเห็น
ใช่ล่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง <laughs> โอ้ยคือลิงอีหลีเลยตอนไหนเนาะ
ก็เหมือนเขียดเลยอะ
เอาอีกละ มันมาเป็น
อันหนึ่งสองสาม
เขียดตาแข็งบอกเฮ้ยเลย โอ้ยน้องมาเป็นตะถอดบ่แสบเถอะ
กูแก้วของดีบ่เป็นเขียดบังไฟล่ะ
คือว่าบังไฟ
โห
บุญบังไฟเด้
ของชอบหนู
<laughs> เอา
ไปใส่
มาหา
จะไปอยู่ไกลคนป่วยลูกมันติดติดไข่ เอาบอกกับพี่กับน้องจะพูดละคำสองคำ เอาพอแล้ว
โอ้
โอ้ยถ้าเดี๋ยวเมาอยู่
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุภูสุคนค่ะ ที่ใหม่กำลังแรงใจพวกเขาทีมงานหมอลำเสียงวีหกนกพงศกรค่ะ
ครับน้องแพรวจีดาครับผม
ครับผมขอกราบขอบพระคุณมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเสียวิหกทุกทุกท่านครับผมที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานในมือนี้ครับผม และที่ขาดว่าได้ขอกราบขอบพระคุณพ่อบ้านสะพานเมืองผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุก
โอ้ย
เฮ้ย
ในห่างแม่ในห่าง
อาเตีย
หามึงเอ้ยจะไปบอกคือหมอลำโบราณเนาะ
เขาบอก
เอาซ้อมไว้นี่ไหมฮะพิธีกรป่วย
โอด พอบ้านสะพานเมี่ยงจังไหนจนนี่มีแต่ผู้บริหารทีมงานผู้จัดการแล้วก็พนักงานหนุ่มรอสาวสวยทันตัว
กลัวเป็นคนผากหนัง
เขา เขาก็ซ้อมไว้เนาะ ติดตลกจักหน่อยครับผม